Good morning สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ทุกคนนะครับเนาะวันนี้เรามาเจอกันวันจันทร์ Monday นะครับเนาะ Monday วันจันทร์วันนี้คุณครูจะมีเนื้อหาเกี่ยวกับว่าเราจะพูดยังไงดีเนาะสำหรับเราดูในภาพก่อนแล้วกันเนาะถ้าเราเห็นภาพเนี้ยเราจะบอกว่าสมมติว่าเราเป็นคนนี้เราจะพูดว่าฉันกำลังใส่เสื้อเชิ้ตหรือว่าคนนี้เป็นผู้หญิงใช่ไหมหล่อนกำลังใส่ชุดของผู้หญิงเนี่ยเนาะเขากำลังใส่เสื้อยืดเนาะเราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่าอย่างไรเนาะครูขึ้นหัวมาตรงนี้เนาะตรงนี้เดี๋ยวเรามาเรียนกันเนาะก่อนที่เราจะเรียนเนาะคุณครูมีเพลงให้เนาะชื่อว่าเพลง I U V Day เนาะเดี๋ยวลองร้องตามคุณครูเนาะหนึ่งสองสาม I ฉัน you เธอ I ฉัน you เธอ we พวกเรา they พวกเขา he เขาผู้ชาย she เขาผู้หญิง it คือมัน it คือมันเดี๋ยวลองอีกรอบเนาะ I ฉัน you เธอ I ฉัน you เธอ we พวกเรา they พวกเขา he เขาผู้ชาย she เขาผู้หญิง it คือมัน it คือมันเนาะส่วนคำแทนตัวเองเนาะคำว่าฉันเนาะภาษาอังกฤษใช้คำว่า I เนาะส่วนคำแทนคนที่เรากล่าวถึงอีกคนนึงเนาะก็คือคำว่าเธอเนี่ยใช้คำว่า you มีตัว y o u เนาะส่วนคำว่าพวกเรานี่ก็รวมตัวเองด้วยเนาะก็จะมีตัว w e เนาะอ่านว่า we เนาะเหมือนที่เราเรียนเนาะต่อไป they เนาะ they พวกเขาเนาะอันนี้หมายคนอีกกลุ่มนึงอ่ะเนาะต่อไปมีตัว t h e y เนาะ they เนาะ he เนาะมีตัว h e เนาะก็อ่านว่า he เนาะตัว e นี่เป็นสระ e เนาะกรณีไม่มีตัวสะกดเนาะที่เราเรียนไป ต่อไป she เนาะ she ตัวเนี้ย s h นี่เป็นชอช้างเนาะตัว e เป็นสระ e เนาะกรณีไม่มีตัวสะกดอ่านว่า she เนาะต่อไป it it เนาะit นี่เราเรียนไปแล้วเนาะตัว i ตามด้วยตัวสะกดเป็นสระ e เนาะ it คือมันเนาะไปทำไมคุณครูให้ร้องเพลงนี้เนาะเดี๋ยวเราจะมาเรียนในส่วนของอันนี้กันเนาะแต่ก็ก่อนอื่นเรามาทบทวนก่อนคำศัพท์ที่เราเรียนไปเนาะตัวแรกเลยเสื้อยืดเนาะเสื้อยืดอ่านว่า t-shirt t-shirt เนาะมีตัวอะไรบ้างสะกดตามนะ มีตัว t เนาะเอาขีดนะ S H I R T T-shirt เนาะ ต่อไปตัวนี้เสื้อเชิ้ตเนาะเสื้อเชิ้ต ตัดคำว่า T ออกไปเนาะ จะเขียนเหมือน T-shirt เลยตัดคำว่า T แล้วก็ขีดออกเนาะ shirt shirt มีตัว S H I R T เนาะก็เสื้อเชิ้ตแขนยาวแขนสั้นเนาะเชิ้ตต่อไป shorts shorts เนาะกางเกงขาสั้นเนาะมีตัวคล้ายๆเชิ้ตเลยแต่เปลี่ยนตัว I เป็นตัว O เนาะมีตัว S H O R T แล้วก็เติม S เนาะ กางเกงขาสั้นเนี่ยขามันมีสองขาเลยเติม S เนาะเป็นpants กางเกงขายาวเนาะลักษณะก็เป็นแบบนี้เนาะ pants มีตัว P A N T S เนาะ pants เนาะ ต่อไป belt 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 เนาะมีตัว B E L T B E L T อย่าลืมสะกดตามเนาะ ต่อไปตัวนี้เสื้อผ้าผู้หญิงเนาะ blouse blouse มีตัว B L O U S E เนาะ blouse แปลว่าเสื้อผ้าผู้หญิงเนาะ ลักษณะก็เป็นอย่างนี้เนาะ ต่อไป skirt skirt เนาะมีตัว S K I R T เนาะ S K I R T skirt เนาะ ต่อไป hat hat แปลว่าหมวกเนาะหมวกลักษณะแบบนี้เนาะจะเรียกว่า hat เนาะ ต่อไป cap cap เนาะ C A P cap เนาะตัว A เป็นสระ A ตามด้วยตัวสะกดเนาะเป็นสระ A เนาะ ถ้าไม่มีตัว P เนี่ยจะอ่านว่าคาอย่างนี้ใช่ไหมค่ะค่ะ หมวกแก๊ปก็เป็นลักษณะอย่างนี้เนาะ cap ต่อไป shoes shoes เนาะรองเท้ามีสองข้างเนาะเติม s เนาะ shoe มีตัวอะไรบ้างมีตัว S H O E S เนาะ shoes เนาะ อันนี้เนาะเป็นรองเท้าต่างๆเนาะ ต่อไป sandals sandals เนาะมีตัว S A N D A L S sandals เนาะอันนี้คือเติม S เนาะ sandal ก็เป็นรองเท้าแตะเนาะลักษณะเป็นแบบนี้ต่อไป socks socks เนาะมีตัว S O C K S เนาะรองเท้าถุงเท้ามีสองข้างเนาะข้างเดียวไม่ต้องเติม s เนาะ อ่ะทีนี้เรามาดูในเนื้อหาของเราที่จะเรียนวันนี้เนาะ หลักการใช้คำกริยากำลังกระทำอยู่ในปัจจุบันเนาะอย่างเช่นถ้าเราจะพูดว่า อย่างเช่นเราจะบอกว่าเขากำลังใส่เสื้อ เนาะยืดหรือว่าหล่อนกำลังใส่ชุดผู้หญิงเนาะ หรือว่าฉันกำลังใส่เสื้อเชิ้ตเนี่ยเราจะพูดว่าอย่างไรเนาะก็คือ เป็นเขาเรียกว่าเป็นกิริยากำลังกระทำอยู่ในปัจจุบันเนาะอันนี้หนูก็จำไว้คร่าวๆแต่ จำอย่างนี้ไว้ดีกว่าถ้าเรา จะพูดว่าเขาหรือว่าฉันหรือว่าพวกเขาพวกเราเนี่ยกำลังใส่ ชุดอะไรอยู่ในปัจจุบันนี้เนาะไม่ได้พูดถึงในอดีตเนาะกำลังพูดถึงปัจจุบันเห็นปุ๊บเราก็พูดอย่างเงี้ยเนาะ เราก็จะใช้ประโยคว่ายังไงดีเนาะแต่ก่อนอื่นเรามารู้จัก เรามารู้จัก เขาเรียกว่าโครงสร้างของมันก่อนเนาะเหมือนภาษาไทยเลยก็จะมีประธานกริยาเนาะกริยาก็จะมีอยู่ อย่างนี้เนาะแล้วก็กรรมของประโยคเนาะประธานในประโยคในที่นี้ก็หมายถึง I you we they he she it นั่นเองเนาะฉันเขาเธอหล่อนอะไรพวกนั้นเนาะคำกริยาในที่นี้เนาะ กำลังกระทำอยู่เนี่ย ของภาษาอังกฤษเนี่ยจะรวมร่างกันเนาะจะมีอยู่2หน้าตาจะมีอยู่2แบบนี้นะครูอธิบายให้ฟังเนาะ กรรมในประโยคก็คือ เสื้อผ้านั่นเองเนาะเสื้อผ้าถูกเราใส่ใช่ไหมก็เป็นกรรมในประโยคเนาะทีนี้เรามาดูเนาะถ้าเราจะพูดว่าฉันกำลังใส่เสื้อเชิ้ตเนาะ ปกตินะ verb กริยา be เนี่ยเนาะคือว่า verb to be เนาะครูเขียนเป็นภาษาไทยจะได้เข้าใจง่ายเนาะ จะมีตัวอะไรบ้างเนาะก็จะมีตัว is am are เนาะมีกริยา verb to be เนี่ยจะมี is am are เนาะ ส่วน am เนี่ยจะใช้กับ I เนาะถ้าเราจะบอกว่าฉัน กำลังใส่เสื้อเชิ้ตแล้วก็ต้องพูดว่า I am wearing a shirt เนาะ วิธีการแปลปกติ is am are เนี่ยจะแปลว่าเป็นอยู่คือเนาะแต่ว่าในประโยคนี้ให้เราแปลรวบเลยเนาะถ้าเราเห็น verb to be is am are กับกริยาเติม ing เนี่ยมันจะแปลว่ากำลังเนาะกำลัง ตัวนี้เป็น wear เนาะ wear แปลว่าใส่นะ wearing บวกกับ am นะครับแปลว่ากำลังใส่เนาะ เนาะถ้าเราจะใช้ I นี่คู่กับ am อยู่แล้วเนาะเวลา นี่เราลองมาพูดตามกันก็เนาะ I am wearing a shirt. I am wearing a shirt. ฉัน กำลังใส่เนาะอันนี้เราแปลไว้เลยว่ากำลังใส่เนาะ a shirt ก็แปลว่าเสื้อเชิ้ตเนาะปกติเราใส่เสื้อเชิ้ตทีละตัวอีกแล้วเนาะไม่มีใครใส่ที2ตัว3ตัวเนาะ ก็ต้องใช้ a เนาะ a shirt ก็คือเสื้อตัวเดียวเนาะเสื้อ1ตัวเนาะ เนาะ ถ้าเราแปลว่า ปกติว่า is am จะแปลว่าเป็นอยู่คือเนาะ มันจะไม่เข้ากับประโยคเนาะให้เราแปลรวบเลยนะให้จำไว้ว่าให้เราแปล verb to be กับกริยาเติม ing ว่ากำลัง ทำอย่างนั้นอย่างนี้ไปเลยเนาะแต่กริยาในประโยคนี้ก็คือคำว่า ใส่เนาะอันนี้บวกกับ am กับ ing ก็เป็นกำลังใส่เนาะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างตัวต่อไปเนาะทีนี้เมื่อกี้ I คู่กับ am ใช่ไหมลูกแต่ทีนี้ you we they เนาะ you เธอเนาะ we พวกเรา they พวกเขาเนาะหรือพวกมันก็ได้นะ เนาะพวกเขาหรือพวกมันก็ได้คำว่า they เนี่ย you we they เนี่ยจะคู่กับ are เนาะทีนี้ลองนำมาดูประโยคเนาะเราจะบอกว่าเธอกำลังใส่เสื้อเชิ้ตนี้เนาะหรือว่าพวกเรากำลังใส่เสื้อเชิ้ตพวกเขากำลังใส่เสื้อเชิ้ตเราก็แค่เอา you ตามด้วย are wearing a shirt เนาะ พวกเธอกำลังใส่เสื้อเชิ้ต ถ้าเราจะบอกว่าพวกเราทุกคนใส่เสื้อเชิ้ตหมดเลยเราก็ใช้ we Are wearing a shirt เนาะพวกเรากำลังใส่เสื้อเชิ้ตที่เราบอกว่าเนี่ยพวกเขา มีคนเดินมาเนาะเป็นกลุ่มเลยใส่เสื้อเชิ้ตมาเลย เราจะบอกว่า They are wearing a shirt เนาะพวกเขากำลังใส่เสื้อเชิ้ตเนาะอ่ะ ทีนี้เราได้ไปแล้วเนาะ I คู่กับ am you we they คู่กับ are เนาะตามด้วยกริยาเติม ing เนาะแปลว่ากำลังใส่เนาะ อ่ะ ต่อไปมีตัว he เขาเนาะทีนี้ครูจะเขานี่ก็หมายถึงผู้ชายเนาะ ส่วน she เนี่ย ครูจะบอกว่าเป็นหล่อนแล้วกันเนาะแทนผู้หญิงเนาะแต่ที่ในเพลงนี้จะให้จำง่ายว่า she เขาผู้หญิงเนาะ อ่ะ เราลองอ่านตามกันเนาะ He is wearing a shirt เนาะ เขากำลังใส่เสื้อเชิ้ตเนาะ ต่อไป She is wearing a shirt หล่อนกำลังใส่เสื้อเชิ้ตเนาะต่อไป It นี่คงไม่มีเนาะแต่เราลองไปใส่กันเนาะ It is wearing a shirt มันกำลังใส่เสื้อเชิ้ตเนาะอาจจะมีใครแปลกๆเอาสุนัขไปใส่เสื้อเชิ้ตอย่างเงี้ยสมมุติเนาะแล้วก็แทนสุนัขในคำว่า it เนาะ is wearing a shirt เนาะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูเนาะในอันนี้เป็นในหนังสือเนาะ อ่ะ he เนาะ he เขาผู้ชายเนี่ยเราก็ต้องดูรู้ว่าคำว่า he เนี่ยก็แทนผู้ชายเนาะดูในภาพเนาะมีผู้ชายอยู่กี่คนเนาะตรงนี้ก็ he เนาะคำว่า she เนี่ยเป็นผู้หญิงเนาะก็ต้องเป็นรูปภาพของผู้หญิงแล้วเนาะ ทีนี้เรามาดูประโยค ที่หนึ่งเนาะ He is wearing a shirt. He is wearing a shirt เขากำลังใส่เสื้อเชิ้ตใครเอ่ยเนาะกำลังใส่เสื้อเชิ้ตหมายไว้ก่อนเนาะ ต่อไป He is wearing a T-shirt. เขา กำลังใส่เสื้อยืดคือใครในรูปเนาะ ต่อไป He is wearing a shirt and shorts เนาะ ประโยคนี้เขาจะบอกว่า he is wearing เนาะเขากำลังใส่ a shirt เสื้อยืด และ shorts แปลว่ากางเกงขาสั้นเนาะ ต่อไป She is wearing a hat. หล่อนกำลังใส่หมวกหมวกปีกเนาะ ต่อไป He is wearing a cap. เขากำลังใส่ หมวกแก๊ปเนาะ เดี๋ยวลองมาดูอันต่อไปเนาะ She is wearing a blouse. หล่อนกำลังใส่ ชุดผู้หญิง and a skirt และ and ว่าและเนาะ a skirt กระโปรงเนาะ ต่อไป He is wearing a shirt. เขากำลังใส่เสื้อเชิ้ต shorts กางเกงขาสั้น and และ a belt เข็มขัดเนาะ คือรูปไหนเอ่ย She is wearing a blouse เนาะ หล่อนกำลังใส่ชุด ชุดผู้หญิงเนาะ จากที่เราลองแปลไปเมื่อกี้เนาะเราก็จะมาดูแบบฝึกหัดเนาะในหนังสือเนาะอันนี้เอาดินสอเขียนนะ ในหน้าที่ 6 เนาะหนังนี้เป็นหนังสือเนาะหนังสือเนี่ย เมื่อกี้เราแปลไปแล้วเนาะ He is wearing a shirt นะก็คือรูปภาพไหนเรามาดูเนาะก็คือรูป A เนาะรูป A เขากำลังใส่เสื้อเชิ้ตเนาะคำว่าเขามีกี่คน he มี 1 2 3 4 5เนาะ ก็จะเป็นผู้ชายซะ5ไปในประโยคจะเป็นผู้ชายไป5เนาะผู้หญิงจะมีแค่ 1 2 3 เองเนาะ ก็ตามภาพเนาะแต่มันเป็นอันไหนไม่รู้เนาะ He is wearing a shirt นะ เขากำลังใส่a t-shirt เนาะเขากำลังใส่เสื้อเชิ้ตเนาะ เดี๋ยวครูเฉลยไปก่อน อ่ะเนาะ He is wearing a shirt ก็เป็น picture E เนาะรูป E เนาะเขากำลังใส่เสื้อเชิ้ต ต่อไป He is wearing a t-shirt and shorts เขากำลังใส่เสื้อยืดและก็กางเกงขายาวก็เป็น picture เป็นรูป H เนาะตัวนี้เนาะเป็นขาสั้น She is wearing a hat ก็เป็น picture B เนาะหล่อนกำลังใส่ หมวกเนาะ He is wearing a cap ก็เป็น picture D เนาะ She is wearing a blouse and a skirt เนาะก็เป็น picture F ไหน picture F อยู่ไหน Picture F เนาะ หล่อนกำลังใส่ ชุดผู้หญิงนี่เนาะ and a skirt ตรงนี้เนาะต่อไป He is wearing a shirt เป็น picture G เนาะเขากำลังใส่เสื้อเชิ้ตอยู่ตรงนี้เนาะ shorts กางเกงขาสั้น and a belt ที่เรียกว่าเข็มขัดเนาะต่อไปสุดท้ายเนาะ She is wearing a blouse. She is wearing a blouse เนาะ picture C เนาะ หล่อนกำลังใส่ ชุดผู้หญิงเนาะ เดี๋ยวลองอ่านตามคุณครูอีกครั้งเนาะ He is wearing a shirt. เขากำลังใส่เสื้อเชิ้ต He is wearing a T-shirt. เขากำลังใส่เสื้อยืด He is wearing a T-shirt and shorts. เขากำลังใส่เสื้อยืดและกางเกงขาสั้น She is wearing a hat. หล่อนกำลังใส่หมวก He is wearing a cap. เขากำลังใส่หมวกแก๊ป She is wearing a blouse and a skirt. หล่อนกำลังใส่ ชุดผู้หญิงและ กระโปรง He is wearing a shirt, shorts and a belt. เขากำลังใส่เสื้อเชิ้ตกางเกงขาสั้นและเข็มขัด She is wearing a blouse. หล่อนกำลังใส่ กระโปรง อ่ะทีนี้เนาะเรามาดูในส่วนของแบบฝึกหัดของเราหน้าที่ 11 เนาะหน้าที่ 11 เนาะเรามาดูตรงนี้เนาะเขาให้เรา choose the correct picture เนาะ เขาให้เราเลือกภาพที่มันถูกต้องเนาะ that go with ที่ตรงกับเนาะหรือว่าไปกับตรงกับ the sentences เนาะกับประโยคเนาะทีนี้เรามาดูก่อนเนาะ picture A เนาะเป็นผู้หญิงกำลังใส่ชุด ผู้หญิงแล้วก็มีกระโปรงมีรองเท้าเนาะแล้วก็ picture B เป็นผู้หญิงเหมือนกันใส่ชุดแบบนี้เนาะแล้วก็ใส่ อะไรหมวกเนาะ แล้วใส่เป็นรองเท้ายาวๆอย่างนี้เนาะอ่ะไป picture C เนาะรูป C นี่จะเป็นผู้ชายเด็กผู้ชายใส่หมวกเนาะ ง่ายๆเนาะคำว่า he นะก็คือเขาผู้ชายเนี่ยมีอันเดียวตกลงมันก็ต้องเป็น C อยู่แล้วเนาะ she นะมี 2 อันเนาะเป็นภาพไหนไม่รู้แต่แล้วเรามาแปลกันเนาะ He is wearing a cap. He is wearing a cap. เขากำลังใส่หมวกแก๊ปก็เป็นนี้เนาะคนนี้เห็นไหมตรงอย่างที่ผมบอก ต่อไป she ก็คือหล่อนเนาะมี 2 อันอันไหนไม่รู้ She is wearing a hat. She is wearing a hat. หล่อนกำลังใส่หมวกอ่ะก็ต้องเป็นรูป B อยู่แล้วเนาะเพราะว่าคนนี้ไม่ได้ใส่หมวก She is wearing a blouse and a skirt เนาะแล้วข้อสุดท้ายก็เป็น picture A เนาะ หล่อนกำลังใส่กระโปรงชุดผู้หญิงและก็กับกระโปรงเนาะ วันนี้เนาะก็ใช้เวลาพอสมควรเนาะ ก็ ขอชมเชยนักเรียน ทุกคนเนาะที่ตั้งใจเนาะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยเนาะ ว่าเวลาเนี่ย ของเราเรามีเหมือนกันทุกคนเนาะแต่ว่า เราจะใช้เวลายังไงให้มันเป็นประโยชน์เนาะ ทุกคนมีเวลาเท่ากันเลย แต่ว่าบางคนอาจจะติด ภารกิจไปช่วยงานพ่อแม่เนาะบางคนก็เล่นมัวแต่เล่นเกมเนาะบางคนก็ตั้งใจเรียนเนาะก็ขอให้บริหารเวลาให้ถูกต้องเนาะเพราะว่าเวลาในปัจจุบันเนี่ย สามารถส่งผลของหนูในอนาคตเนาะตอนนี้สถานการณ์โควิดก็จะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนาะใครที่ตั้งใจเรียนในวันนี้เนาะพยายามเก็บเกี่ยวความรู้เนี่ยหนูก็จะเอาไปใช้ในอนาคตได้เนาะคุณครูก็ขอฝากไว้เนาะแล้วก็ขออวยพรให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเนาะ ไว้เจอกันนะครับเนาะ See you. Goodbye.